เออมันก็บอกว่าจะให้พี่น้องสิบเก้างวดคือสี่งวดผ่านมา มันก็ออกของเพิ่นตรงๆหมดเนาะ เออแม้กระทั่งรถขี่ไปซื้อโทรศัพท์ เออไปใหม่ไว้ไฟจอดใหม่ควรคุ้มพี่น้องก็มาตามเอาเลขเล่าเพิ่นก็ได้ก็ออกของเพิ่นออกจนหมดบ่ยั่งพ่อโต เออพ่อก็คิดว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นก็สิบันดลบันดาลให้ ลูกเต้าเล่าหลานได้เงินได้ทองอะหวา แต่พ่อเองคิดว่าพ่อจะได้บ่บ่ได้ กันได้สิพาเข้ามาเพื่อนเก่าๆวาดบ้าบ่ เออดอกพี่น้อง เมตตาสงสารหนึ่งห้าบาทสิบบาทก็พ่อได้ซื้อยากาแมวสูบอยู่
อยากทำแมว
เอา
แต่ว่าหางวดอะเด้ที่พ่อให้มาน่ะปูขาวแล้วให้
มัน ลำบากซำใดก็พอสิว่าลำบาก ตั้งแต่มือเลขออก มันอยู่ได้ยังไงนี่เขาบ่หิวนี่ ลูกขึ้นมันวิ่นเลย เออก็ประคองอาศัยอ้อนวอนเพิ่น เอออย่าให้ ในเลือดเนื้อร่างกายในร่างผู้ขาเป็นนั่นเป็นนี่เด้อ เพราะว่าผู้ขาเองก็เอาตามปูขาวมันบอกเนาะไอ้ซอยเหลือญาติพี่น้องมันก็สิสื่อสารกันได้หาบางครั้งบางคราว เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิไปสื่อสารหมดทุกคน เพิ่นก็บอกว่าผู้ใด เอ่อมี จิตใจศรัทธาสื่อสัตย์กับเพิ่นเออบ่ไปกล้าไปโกงบ่ไปตัวไปต้มญาติพี่น้อง มีก็กินบ่มีก็นอนเลยยามแลงเนี่ย อาลังเดียวหูเมียขึ้นหิวข้าวก็ยังบ่ได้กินก็อดเอา เออเพิ่นก็คงสิซอยหมู่เฮา เนาะแม่นบ่
แม่นพ่อแม่น
เออคือเฮาไปดีมาดี เออบุญบารมีเทวดาฟ้าดินนั่นล่ะอยู่ในสากลโลกนี่เพิ่นก็สินำคุ้มครองดูแลอยู่หวา เออก็คงสิได้ อ่าก็ฟังมึงซะก่อนเด้อ เพราะว่าเพิ่นออกจากร่างไปเพิ่นว่าให้เพิ่น ทำพิธีให้พวกนี้ได้กินได้อยากก่อน เออเพิ่นสิเข้าอีกอยู่ เอออย่างน้อยพี่น้องมาบ่ทันก็ถ้าถ้าเบิ่งเอาบอกกัน เด้อ
กินข้าวกินแล้วสิเข้าอยู่บ่พ่อ
นำดีๆทั้งนั้นนั่นก่อนนั่น
อ๋อครับ
เออ
เพิ่นสิมาเข้าอีก
เออแล้ว
โอ้สิได้ถ่าเบิ่งก็พ่อบัดนี้
เออกินข้าวกินน้ำน้ำเบิ่นกันเด้อยังกราบ
ครับพ่อสาธุสาธุ
ยังบ่เป็นทุกข์เจ้าของ ให้ท้องให้ร่างกายเฮาอุดมสมบูรณ์ก่อนอย่าให้หิวให้อยากเด้ เออ เอฟ ซี เมื่อทุกคนนี่ล่ะนี่หยังก็กินน้ำกันไป
ครับ
เออ แม่นแต่พอเองคือสิบ่กินดอก มันบ่หิว
แต่พ่อขอถามจักหน่อยนะมื้อไปซื้อโทรศัพท์ว่าคอมแอร์รถระเบิด ทะเบียนรถนี่หยังพ่อ
แต่ว่ามื้อนั้นมันบังเอิญเนาะ แลนมันมาแลนอ้อมอุดมพรสามสี่รอบเป็นหยังยังบ่จอดร้านโทรศัพท์ก็หลาย มานี่ออกไปสถานีรถไฟตีย้อนสอนกลับมาอีก กลับมามาฮอดสี่แยกไฟแดงเลี้ยวเข้ามาหมองหน้าโรงหนังที่มาถอยรถเลี้ยวขึ้น รถไปควนกุ้มขึ้นอยู่หันพอดีพ่อกำลังสิเปิดประตูโดดรถ
ครับ
เออก็เลยบอกว่า
รถควนขึ้นเลย
ควน พอเลยว่าเอาปิดเครื่องปิดเครื่อง ปิดเครื่องแล้วพอจังได้ลงไปให้เพิ่นไปเปิดเบิ่ง ปรากฏว่าอีหยังคอมอีหยังเพิ่นดอก
คอมเสียที่น่ะ
เออมันใหม่ลูกปืนมันแตก อ่าหมายเลขรถเพิ่นมัน
หมายเลขรถ
หนึ่งหนึ่งหก
อ้าว
หนึ่งหกหมายเลขรถ
เก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันตัวพ่อเนี่ย
อ่าที่นี่เพิ่นก็มาซื้อเลขลาว เพิ่นก็อะอวยหัวขึ้นหัวลงเอาหนึ่งกับศูนย์อยู่นำกันเพิ่นก็ถือ <laughs> เออออกเมื่อสุดโต
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับปูจะเข่าสิงล่างพ่อัแมวอีกรอบหนึ่ง
เออ ก็ยังว่ามันบังเอิญ คร บเอาให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้
นะครับปูเรามีความรู้สึกวางสัน
อ